สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมกับคลิปวิดีโอสาธิตวิธีการใช้งานของเครื่องสแกนลายนิ้วมือนะครับผมเพื่อบันทึกเวลาการทำงานนะครับ วันนี้ครับมีตัวใหม่ล่าสุดครับจากทางบริษัท HIP นะครับผมนะครับก็จะเป็น CMi นะครับผม สองสามสอง นะครับวันนี้นะครับบริษัท ซี ซี เอส นะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยจะมาทำการแนะนำสินค้าตัวนี้สักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูฟีเจอร์ด้านใกล้ๆสักนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวเครื่องนะครับผมสวยงามเนาะนะครับ ขอบขอบตรงนี้นะครับเป็นสแตนเลสสวยงามนะครับ แล้วก็ด้านอันนี้ก็เป็นเพจสวยงามนะครับผมปุ่มกดง่ายๆครับกดไม่ยากด้วยนะครับ นะครับใช้งานง่ายนะครับหัวอ่านนะครับผมตัวนี้เป็นหัวอ่านแบบกระจกคริสตัลนะครับคริสตัลนะครับแข็งแรงทนทาน นะครับผม ไม่ได้เป็นหัวอ่านแบบโพลิเมอร์แบบเดิมอีกแล้วนะครับก็คือตัวนี้อัปเกรดมาเป็นหัวอ่านกระจกคริสตัลนะครับของ HIP CMi สองสามสอง นะครับเดี๋ยวเรามาดู องค์ประกอบด้านข้างนิดนึงนะครับผมด้านท้าย นะครับจะมีพอร์ตต่างๆรองรับนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพอร์ต mini USB นะครับพอร์ต แลน นะครับเพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วก็เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ตัว ยู เอส บี นะครับผม thumb drive นะครับเสียบดึงข้อมูลได้นะครับผม นะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัว plate นะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับสองสามสองเนี่ยก็สามารถต่อเชื่อมต่อกับควบคุมการเปิดปิดประตูได้ด้วยนะครับ อ่าตัวนี้มาพร้อมกับอะแดปเตอร์ครับ นะครับ ยกชุดนะครับจะมีสาย ยู เอส บี แล้วก็ mini ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นโปรแกรมนะครับเป็นโปรแกรมล่าสุดครับของทาง HIP นะครับเขียนโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น e-clocking นะครับผมเป็นโปรแกรมตัวใหม่ทางของ ของ HIP นะครับทำออกมาตรงนี้ก็คือให้สะดวกในการใช้งานนะครับก็คือออก ออกรายงานนะครับผมแล้วก็ดึงเวลามานะครับผมทำการ ทำเงินเดือนได้เลยนะครับผมด้านในก็จะมีคู่มือตัวนี้เป็นคู่มือระบบการใช้งานนะครับต่างๆนะครับ ก็จะมีสินค้าของทาง HIP นะครับผม ก็จะมีคู่มือนะครับเป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวทีนี้เรามาดู ตัวเครื่องนิดนึงนะครับวิธีวิธีการเก็บข้อมูลนะครับผม วิธีการเก็บข้อมูลเข้าไปในตัวเครื่องนะครับ ง่ายๆครับผม เข้าไปที่ตัวเมนูนะครับจะมีปุ่มเมนูอยู่ตรงนี้ นะครับกดปุ่มเมนู นะครับก็จะมีเมนูข้างในนะครับให้เลือกอยู่สี่เมนูนะครับต้องการเก็บนิ้วนะครับผมเก็บรหัสหรือว่าเป็นบัตรนะครับผมสามารถใช้ได้ทั้งนิ้วแล้วก็บัตรแล้วก็รหัสนะ